คุณเคยฝันไหมว่าแค่พูดคำสั่งง่ายๆ ก็สามารถเปิดไฟปรับแอร์หรือสั่งให้หุ่นยนต์ ทำความสะอาดบ้านได้ ฟังดูเหมือนหนังไซแต่มันเกิดขึ้นจริงแล้ว ในยุคนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านอัจฉริยะ สมาร์ทโฮมที่ควบคุมทุกอย่างได้ด้วยเสียงวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักเทคโนโลยี ไอ โอ ที และ เอ ไอ ที่เปลี่ยนบ้านธรรมดาให้กลายเป็นบ้านอัจฉริยะได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลักการทำงานของสมาร์ทโฮมเริ่มต้นจาก Internet of Things ไอ โอ ที ที่ทำให้อุปกรณ์ต่างๆ ในบ้านเช่นหลอดไฟแอร์ทีวีลำโพงหรือแม้แต่ตู้เย็นเชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมด จากนั้นเราจะมีผู้ช่วย เอ ไอ เช่น Google Assistant Amazon Alexa Apple Siri หรือแม้กระทั่ง ChatGPT เวอร์ชันใหม่ๆ ที่สามารถเข้าใจคำสั่งเสียงของเราและสั่งการอุปกรณ์ต่างๆ ได้ ตัวอย่างคำสั่งง่ายๆที่คุณสามารถพูดได้คือ Hey Google เปิดไฟในห้องรับแขก Alexa เปิดเพลงโปรดของฉันหน่อย Siri ตั้งอุณหภูมิแอร์เป็น ยี่สิบสี่ องศา เพียงเท่านี้ระบบก็จะทำงานให้ทันทีสะดวกสบายเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวอยู่ตลอดเวลา ทุกวันนี้มีอุปกรณ์สมาร์ทโฮมออกมามากมาย และใช้งานร่วมกันได้ง่ายขึ้น เรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่นหลอดไฟอัจฉริยะ Smart Bulb ปรับสีความสว่างและตั้งเวลาเปิดปิดได้สั่งด้วยเสียงผ่านผู้เช่าวย เอ ไอ ได้ โดยตรงกล้องวงจรปิด เอ ไอ Smart Security Camera ตรวจจับความเคลื่อนไหวแจ้งเตือนผ่านนอมือถือบางรุ่นมีระบบจดจำใบหน้า Face Recognition และเรียนรู้ได้ว่าใครเป็นคนในครอบครัว Smart Lock Smart Lock เปิดปิดประตูด้วยสมาร์ทโฟน หรือสั่งด้วยเสียงตรวจสอบได้ว่าใครเข้าออกบ้านเวลาไหนเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะตู้เย็นอัจฉริยะ พที่ช่วยแนะนำเมนูจากวัตถุดิบ ที่มีเครื่องปรับอากาศอัจฉริยะปรับอุณหภูมิอัตโนมัติตามสภาพอากาศ เอ ไอ ในบ้านอัจฉริยะไม่ได้เป็นแค่ระบบที่รับคำสั่งอย่างเดียว แต่ยังสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของเจ้าของบ้านได้ด้วยเช่นถ้าคุณชอบเปิดไฟในห้องครัวเวลา เจ็ดโมงเช้า เป็นประจำบ้านจะเรียนรู้และเปิดไฟให้เอง โดยอัตโนมัติถ้าคุณลืมปิดแอร์ก่อนออกจากบ้านเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวจะสั่งปิดแอร์ให้เพื่อประหยัดพลังงานระบบอัจฉริยะเหล่านี้ยัดงอสามารถเชื่อมต่อกับบริการภายนอกเช่น สภาพอากาศ หรือปฏิทินนัดหมายเพื่อปรับการทำงานในบ้าน ให้เหมาะสมกับตารางชีวิตของคุณได้อีกด้วย ประหยัดพลังงานและค่าไฟปิดไฟ หรืออุปกรณ์ที่ไม่จำเป็น โดยอัตโนมัติ ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพิ่มความปลอดภัยระบบล็อกอัจฉริยะและกล้อง เอ ไอ ที่แจ้งเตือนเมื่อมีเหตุผิดปกติสะดวกสบายควบคุมทุกอย่างได้ด้วยเสียงหรือแม้แต่จากแอปพลิเคชันบนมือถือปรับตามสไตล์ชีวิตของแต่ละคน เอ ไอ เรียนรู้ตารางชีวิตและความชอบของคุณได้ ในอนาคตสมาร์ทโฮมจะก้าวล้ำยิ่งกว่านี้ อาจรวมถึงบ้านที่วิเคราะห์สุขภาพของเจ้าของผ่านเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับสัญญาณชีพเช่นอัตราการเต้นของหัวใจ หรือคุณภาพอากาศภายในบ้านหุ่นยนต์ ผู้ช่วยที่สามารถทำงานบ้านต่างๆ อย่างล้างจานพับผ้าหรือแม้แต่ดูแลผู้สูงอายุระบบเชื่อมต่อกับเมืองอัจฉริยะ Smart City ที่ประสานข้อมูลการใช้พลังงานและการจราจร เพื่อทำให้การใช้ชีวิต ในเมืองเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยิ่งขึ้นทั้งหมดนี้จะยิ่งสะดวกสบายขึ้น เมื่อเทคโนโลยี ห้าจี หกจี และ เอ ไอ ถูกพัฒนาไปอีกขั้น บ้านอัจฉริยะที่ควบคุมทุกอย่างได้ด้วยเสียง ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว เราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยี ไอ โอ ที เอ ไอ และ Cloud Computing ทำให้บ้านสามารถเรียนรู้และตอบสนองต่อความต้องการของเราได้แทบจะทันทีไม่ว่าจะเป็นการเปิด ปิดไฟปรับแอร์หรือดูแลความปลอดภัยในบ้านคุณคิดว่าในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าบ้านอัจฉริยะจะพัฒนาไปไกลขนาดไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาเทคโนโลยีใหม่ๆในครั้งต่อไป